สั่งซื้อ pressure switch นะครับ จะมาซ่อมปั้มน้ำอาการคือปั๊มไม่ตัดนะครับ ได้ ตัวนี้มาจาก เว็บออนไลน์ ก็ มาเช็คว่าของแท้หรือเปล่า ดูการทำงานนะครับ ของแท้มันจะมีตัว มีกาวล็อก ไม่ให้ปรับไอ้ pressure นะครับ แล้วก็มี ตัวเลขปั๊มอย่างนี้นะครับ เปรียบเทียบกับตัวที่บ้านนี่ ฟันธงว่า ของแท้แน่นอนแต่ว่า กลายเป็นว่าโดนวางยานะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆมาบอกว่าตัวนี้มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็ เตรียมตัวปล่อยน้ำนะครับ ก็ค่อยๆปล่อยแรงดันออกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะพุ่งแบบอย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ได้ตกใจมากนะครับ ตกใจนิดหน่อย <laughs> ก็น้ำ รอจนแรงดันมันลดนะครับ เปิดฝาด้านล่าง เปิดฝาด้านบน ปล่อยให้น้ำเดรนออกมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ <coughs> มาเปิด กล่อง ไฟของมันนะครับ ก็มันจะมี สายสองเส้น สายสีเทาเส้นหนึ่งไปต่อกับ สายสีแดง ก็จะมี มีห่วง วงแหวนนะครับ อีกเส้นหนึ่งเนี่ย ไปอยู่ใต้หมวกไอ้หมวกที่เป็นหมวกพลาสติกนี่ เดี๋ยวเราก็จะต่อ connector อีกแบบหนึ่งของเราเข้าไป เป็นสายเปลือยด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมีห่วงห่วงวงแหวนนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เก็บงาน ก็นึกว่าหมูหมูแล้วงานนี้ <coughs> ก็ใช้ connector เก็บงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้มี เช็คเช็ควาล์วด้วยว่าทุกอย่างมันโอเคหรือเปล่า ก็เปิดมาดูนะครับ เปิดมาดูมีอะไรอุดตันหรือเปล่า กลับไปเปิดเบรกเกอร์ ปรากฏว่าปั๊มก็ยัง ไม่ตัดนะครับ ยังไงก็ไม่ตัด แล้วก็ปั๊มจนมันร้อน ก็ต้องมาทำแบบเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ drain น้ำออก ต้องตัดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ ตัดเบรกเกอร์ drain น้ำออก แล้วก็มา แกะไอ้ pressure switch นี่ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก็เอาออกมาเช็คการทำงานครับ เปรียบเทียบกับของเดิมที่มีนะครับ ทุกอย่างดูดีดูไม่มีปัญหาอะไร แต่เหมือนกับสปริงมันจะแบบมันมันไม่ทำงานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ทำงาน ก็เลยตัดสินใจแกะออกมาดูนะครับ แกะออกมาเป็นชิ้นๆเลยก็ของกระจายประมาณนี้เลย ใครที่ไม่ถนัดแกะแกะต่อต่อประกอบประกอบก็ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยพอเปิดออกมาแล้ว มันก็จะหลุดออกมาเป็นหลายชิ้นเต็มไปหมดเลยครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เหล็กชิ้นที่เห็นโค้งๆในภาพคือตัวสปริงของมันนะครับ ก็เวลาประกอบกับเนี่ยอาจจะต้องใช้ประมาณ สามถึงสี่ มือนะครับ ถึงจะจับทุกอย่างรวมกันเป็นชิ้นเดียวได้ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปได้ มาเจอว่าแผ่น plate แผ่นแรกของมันนะครับ ประกอบผิดจากโรงงานนะครับ ก็ แทนที่จะ หงายขึ้นนะครับ มันเปิดคว่ำลงมานะครับ ทีนี้พอคว่ำลงมาเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ไอ้สปริงตัวข้างบนเนี่ยเหมือนกับว่าถูกแรงกด หนักมากนะครับ แทนที่มันจะตัดที่ สองจุดแปด นะครับ ก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่ามันต้องการแรงดันสักประมาณ ห้า อะไรประมาณเนี้ยก็ไม่มีทางที่เครื่องมันจะสร้างแรงดันน้ำและทำให้มันตัดได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Hitachi ถึงต้องวางยาผมแล้วเกิดแจ็คพอตมาเจออะไรแบบนี้นะครับ ทุกอย่างซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้อีกนะครับ มีน้ำอาบเรียบร้อย สวัสดีครับ